ผู้สูงอายุไม่ควรรับประทานไข่มากเกินไป โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เนื่องจากไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง และเบาหวาน นอกจากนี้ ผู้ป่วยโรคไตควรระมัดระวังอย่างยิ่ง และผู้ที่มีประวัติแพ้ไข่ ควรหลีกเลี่ยงไข่ทุกชนิด กลุ่มเสี่ยงที่ควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัดการบริโภคไข่ ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด การบริโภคไข่มากเกินไป อาจเพิ่มการสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือด ผู้ป่วยที่มีไขมันในเลือดสูง ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของโรคนี้ ผู้ป่วยเบาหวาน ควรจำกัดการรับประทานไข่ตามคำแนะนำของแพทย์ ผู้ป่วยโรคไต ระบบขับของเสียอาจทำงานได้ไม่ดี การรับประทานไข่มากเกินไป จะเพิ่มภาระให้ไต ผู้ที่มีประวัติแพ้ไข่ อาจเกิดปฏิกิริยาแพ้ได้จากโปรตีนในไข่ ผู้ที่รับประทานไข่ดิบหรือไข่ลวก ไข่ขาวดิบอาจย่อยยาก และเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อจุลินทรีย์